ผมขอข้ามมาคำถามอีกคำถามหนึ่งนะครับ พุทธศาสนาสอนเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร เราจะอธิบายขยายความทำความเข้าใจในเรื่องนี้กับคนที่ มีแนวความคิดว่าตายแล้วศูนย์ ตายแล้วก็ดับไปไม่มีอะไรต่อ เราจะมีวิธีทำความเข้าใจที่ถูกต้องกับเขาอย่างไร
ก็แล้วแต่โอกาสบางทีต้องใช้เวลานานๆแต่บางทีท่านก็บอกว่า ถ้าตอบแบบสั้นๆคือเอาแค่ว่าคุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามก็ทำสิ่งที่มันจะดีที่สุด <laughs> ทีนี้ดีที่สุดยังไง เพราะว่าทั้งคุณเอง ก็ยังไม่รู้แน่ ก็คุณก็ได้แต่เชื่อ <laughs> เชื่อว่าตายแล้วศูนย์นี่เป็นความเชื่อนะคุณยังไม่รู้ชัดจริงไหมเนี่ย ก็คุณก็อยู่แค่เชื่อ นั้นเพื่อความปลอดภัยก็ มันมีสองทางอยู่เนี่ยนะเราก็ทำไอ้ที่มันแน่ใจที่สุด มันก็มีอยู่อันหนึ่งว่า ทำไอ้สิ่งที่ว่า ตายไปแล้วมันจะเกิดหรือไม่เกิดก็ตามเนี่ย นะ มันดีที่สุดอันไหนดีที่สุดก็คือว่า อันที่มันจะ ให้ไปเกิดดีที่มันดีเป็นบุญเป็นกุศลเนี่ย ถ้ามันไม่เกิดก็แล้วไป <laughs> แต่ถ้ามันเกิดก็ได้ไปเกิดดี แต่ถ้าคุณ ทั้งที่ไม่เชื่ออย่างเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ชัดอย่างเงี้ย แล้วกลับไปทำอันที่ไม่ดี นะ ถ้าเผื่อมันไม่เกิดคุณก็แล้วไปแต่เกิดไปเกิดละคุณเสร็จแน่เลย <laughs> ใช่ไหม นี่คุณต้องเลือกเอาแต่มันไม่ใช่แค่นั้นหรอก คนเนี่ย เพราะความที่ไม่รู้เนี่ยมันจะไปมีผลต่อชีวิตช่วงสุดท้าย เราเล่าขู่ให้ฟังได้เลย เนี่ยอย่างคุณเนี่ยนะพอใกล้จะตาย มีความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงเอาแล้วทีนี้กังวลแล้ว ทีนี้จิตใจไม่สบายเลยใช่ไหม เนี่ย เกิดความกังวลต้องการสิ่งที่ดีอย่างน้อยความมั่นใจไม่มีเลย นี่คนที่ ปฏิบัติไว้ดีมันมีความมั่นใจตัวเอง อย่างที่พระท่านบอก ธัมเมทิโต ปรโลกังนภาเย บอกว่าตั้งอยู่ในธรรมแล้วไม่ต้องกลัวปรโลกว่างั้น ก็มันมีความมั่นใจแล้วเนี่ยไม่ต้องไปห่วงมันด้วยซ้ำท่านให้ปฏิบัติขั้นนั้นนะ ท่านไม่ใช่ไม่ให้มามัวห่วงอยู่ว่า เราจะไปดีหรือเปล่าก็ทำให้มันดีแล้ว หนึ่งเราทำความดีไว้ สองจิตของเราพัฒนาดีไว้แล้ว จิตของเราอยู่ในระดับที่ดีอย่างเงี้ย แล้วไม่ต้องไปห่วงแล้ว การปฏิบัติของท่านให้ไม่ใช่มามัวห่วงกังวล คือให้ถึงขั้นที่ว่าไม่ต้องไปห่วง มั่นใจเลยนะ นั้นเราทำสิ่งที่เราแน่ใจมั่นใจดีกว่า บอกคุณลองคิดดูฝากไปคิด นะหนึ่งก็อย่างที่ว่าเนี่ยมันให้เอาสิ่งที่แน่นอนมั่นใจดีกว่า แล้วก็สองก็ อย่านึกว่าคุณเนี่ยเข้มแข็งนะเวลาเจ็บป่วย ถึงวาระสุดท้ายเนี่ยจิตตอนนั้นอ่อนแอ แล้วก็มีความ พะวักพะวงมีอะไรต่ออะไรเยอะทีนี้คนที่เขามีความมั่นใจนี่เขาสบายเลย วางจิตปลอดโปร่งโล่งเบา ผ่องใสได้เลยใช่ไหมหมดเรื่องไป นี่ก็ได้เปรียบกับกันแหละนะ อันนี้หมายความว่าไม่ต้องไปวิเคราะห์กันละมีจริงไม่มีจริง เพราะมันอยู่ในขั้นเชื่อนะ ทีนี้อ้าวถ้ามีโอกาสค่อยมาอีกขั้นก็คือมาคุยกันในเรื่อง ความเป็นเหตุเป็นผล ว่าเป็นยังไงอะไรต่างๆก็เรื่องของชาติหน้าชาติอะไรเนี่ย มันก็ ยากเพราะพูดถึงสิ่งที่มองไม่เห็น นะ บางทีก็เลยมีพวกหนึ่งที่ไปศึกษาได้วิธีไป หาตัวอย่าง แล้วก็ไปรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับคนที่ว่า ระลึกชาติได้ใช่ไหม ทำกันเป็นหนังสือเป็นเล่มๆไปเลยเนี่ยนะอย่างพวกฝรั่งก็มีใช่ไหม ทำกันใหญ่อันนี้มันก็ได้แค่อย่างนั้นแค่เชื่อไม่เชื่อ มันก็ไม่ถึงกับเด็ดขาด ก็อันนี้มันก็ กลายเป็นว่า เป็นเรื่องที่ ไม่ถึงกับให้เกิดความมั่นใจแท้ ก็มาเป็นส่วนประกอบเสริมเท่านั้นเอง ที่ชีวิตเราก็มาดูถึงความเป็นจริงของชีวิต ก็มีวิธีศึกษา ก็เป็นขั้นเป็นตอน เนี่ยเราก็อยากจะรู้ว่าตายไปแล้วจะเป็นยังไง ก็จิตของเราที่มันจะไปตายแหละ มันก็เป็นจิตที่เหมือนกับที่เป็นอยู่เนี่ย มันก็สืบต่อไปตลอดเวลา จากความเป็นไปของจิตแต่ละขณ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 ะเนี่ย รวมหมดมันก็เป็นชีวิตหนึ่ง แล้วมันจะมีกี่ชีวิตนี่ก็เป็นของมันอย่างเงี้ยนะ นี่คนเรามักจะพูดแบบ ข้ามไปเหมือนกับว่า จาก ชาตินี้ไปชาติหน้าจะเป็นอย่างไร ที่จริงเหตุปัจจัยมันอยู่ในความเป็นจริงที่เป็นไปแต่ละขณะ ไอ้ผลรวมทั้งหมดก็มาจากส่วนย่อย แล้วก็ที่แน่แท้ก็ส่วนย่อยนี่แหละที่มันเป็นของจริงชัดๆเราจะเข้าใจชีวิตจิตใจที่แท้ ทั้งหมดเนี่ยเราก็ต้องเข้าใจชีวิตจิตใจที่เป็นอยู่ปัจจุบัน ไม่งั้นก็ถามแบบ คุยกันเดาๆว่าไปตามเรื่องของสันนิษฐานอะไรกันไปอย่างนั้น ก็ถามว่าแล้วชีวิตคุณที่เป็นอยู่ขณะนี้จิตใจของคุณที่เป็นอยู่ขณะนี้คุณเข้าใจไหม ถ้าคุณเข้าใจชัดแล้วคุณไม่ต้องไปห่วงหรอกตอนตาย เราเข้าใจไหมครับ เนี่ยชีวิตจิตใจที่เป็นอยู่ขณะนี้ จิตใจของเราเนี่ยมันทำงานอย่างไรเอ้าถามแค่นี้ ตอบได้ไหม จบแล้วแค่นี้ก็ตันเลยใช่ไหมแล้วไปถามกันทำไมแม่ชาตินั้นชาตินี้จะเป็นยังไงก็เดี๋ยวนี้ยังไม่รู้เรื่องเลย <laughs> เนี่ยที่จริงมันก็ง่ายๆใช่ไหม เพราะนั้นคุณจะไปพูดเสียเวลา ชีวิตคุณเดี๋ยวนี้คุณตอบยังไม่ได้เลยคุณศึกษาเลยเดี๋ยวนี้ เอาชีวิตที่เป็นอยู่ขณะเนี้ยจิตใจที่เป็นอยู่ขณะเนี้ย เอาให้มันกระจ่างแจ้งชัดเจนซะ แล้วคุณจะโล่งหมดเลย จริงไม่จริง จิตมันสืบต่ออย่างไรมาทำงานของมันอย่างไรกุศลอกุศลมันเป็นเหตุปัจจัยกันอย่างไรเนี่ย อูยังตามมันไม่ทันเลยใช่ไหมเนี่ย เพราะนั้นพระพุทธเจ้า หรือหลักพระศาสนาเนี่ยท่านจึงให้มาศึกษาปัจจุบัน ชีวิตที่เป็นอยู่เป็นไปขณะเนี้ยให้เรารู้ เข้าใจความจริงของมัน เขาศึกษาจากไอ้ สภาวะที่หยาบ มีความถี่น้อยเนี่ยนะค่อยๆดูให้ชัดเข้าชัดเข้าละเอียดเข้าจนกระทั่งมองเห็น ความเป็นไปที่ละเอียด แล้วมันจึงจะรู้เข้าใจมากขึ้น นี่เราไปมองแต่หยาบๆแบบนั้นแล้วก็คุยกันเป็นเหตุเป็นผลแบบ มันไม่ชัดไม่เจน นั้นตกลงที่แท้ก็คือต้องเข้าใจจาก ปัจจุบันที่เป็นอยู่ นะ ยอมไหม <laughs> ก็ตั้งศึกษาแล้วท่านก็ให้หลักพยายามให้ศึกษาเรื่องเหล่านี้ เราพยายามมาดู บางสำนักก็จะเน้นการดูจิตใช่ไหม ดูจิตเป็นยังไง ที่จริงมันก็อยู่ในสติปัฏฐานสี่แหละ บางสำนักก็เน้นกายานุปัสสนา บางสำนักก็เน้นเวทนานุปัสสนาบางสำนักก็เน้นจิตตาบางสำนักก็เน้นธรรมานุปัสสนา แต่นั่นเป็นการเน้นของวิธีฝึก แต่ในความเป็นจริงก็คือต้องครบสี่ ก็คือความเป็นจริงของชีวิตชีวิตมันมีให้ดูโดยวิธีจัดแบบให้ศึกษาได้ง่ายท่านก็เลยจัดเป็นสี่ด้าน แล้วความเป็นจริงมันก็ครบหมดเนี่ยไม่สามารถจะไปแยก มันมา ต่อเนื่องกันไปหมดแหละ ด้านกายด้านเวทนาด้านจิตด้านธรรมเนี่ยมันว่ากัน เรียกว่านัวไปหมดแหละนะนี่คนที่ฝึกตอนแรกมันสู้ไม่ไหวมันไม่ทันก็เลย ให้เน้น อันที่มันจะช่วยให้ จับได้ง่ายได้สติได้จับได้ง่ายก่อน บางสำนักแต่โบราณถือกันมาก็คือว่า ด้านกายได้เป็นรูปธรรม มันหยาบ มันจะสังเกตง่าย ตามดูง่ายกว่าก็เลยเน้นเริ่มที่กายานุปัสสนา เช่นลมหายใจการเคลื่อนไหวอิริยาบถอะไรพวกนี้ นี่บางสำนักก็มา พิจารณาว่าเอ้ยที่จริงเวทนานี่แหละความเจ็บปวดมันขึ้นมาแล้วมันเด่นชัดนะก็เอาเวทนาเป็นตัวเน้น บางสำนักก็มองด้วยเหตุผลอื่นว่าดูจิตดีกว่า อะไรก็แล้วแต่นะเป็นเทคนิคของอาจารย์ แต่ว่าเมื่อปฏิบัติไปจริงๆในที่สุดก็คือว่าทั้งหมด คือชีวิตของเรา ความเป็นจริงที่แท้มันก็ทั้งหมดนั่นแหละ ไม่ว่า ด้านไหนจะปรากฏขึ้นมาเป็นไป ทันหมดเมื่อนั้นจึงจะเป็นของจริง เมื่องั้นก็อยู่ขั้นฝึก ด้านกายด้านเวทนาด้านจิตด้านธรรมมาสติมันทันหมด จึงจะเป็นของจริง อะไรก็พอสติมันทันเนี่ยนะ มันก็มีความถี่สูงแล้ว ตอนนี้มันก็ ปัญญามันก็ทำงานได้ดีขึ้นคือปัญญาเนี่ยมันจะทำงานได้ด้วยอาศัยสติมาจับให้ สติกับปัญญาเนี่ยคู่กันที่จริงมันสติมันทำให้ องค์ธรรมอื่นทำงานได้ ถ้าไม่มีสติก็ทำงานไม่ได้ สติคืออะไรสติก็คือเป็นตัวจับดึงตรึงไว้ มันก็มีจิตของเรา กับสิ่งที่จิตของเราไปสัมผัสใช่ไหม จิตของเราไปรับรู้ นี่จริงสิ่งที่จิตเรารับรู้เนี่ยเรียกว่าอารมณ์นี่ภาษาพระไม่ใช่อารมณ์ในภาษาไทยนะ เนี่ยสิ่งที่ถูกรับรู้เนี่ย กับจิตเนี่ย ทีนี้ จิตมันคอยจะลอยไปไม่อยู่ ไม่จับ ไม่รับรู้ไอ้สิ่งที่มันควรจะรับรู้ใช่ไหม เนี่ยมันเสียตรงนี้ และอะไรจะมาช่วยก็สติ สติมันก็จะมา จับ มาดึงมาตรึง สติพูดง่ายๆก็ดึงนั่นเอง ดึงจับไว้นะ ตรึงไว้นะ ดึงอะไรตรึงดึงจิตของเรา ให้อยู่กับไอ้สิ่งนั้นเนี่ยอยู่กับอารมณ์ นี่คือ งานของสติสติก็เป็นตัวดึงเนี่ยถ้าจึงเปรียบเหมือนเชือกนะฮะ เชือกที่ผูกสัตว์ไว้กับหลัก หลักก็คืออารมณ์ สัตว์ที่พยศเช่นวัวพยศวัวป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ นั่นก็เหมือนจิตเรา จิตมันก็จะไปโน่นไปนี่ ไอ้หลักก็คือสิ่งที่เราต้องการให้จิตมันรับรู้ เอาให้มันอยู่กับสิ่งที่ต้องการ มันจะไปเรื่อยก็เอาเชือกมาผูกมันไว้ใช่ไหม ขนาดนี้มันยังคอยจะหนีเลย เนี่ยแต่ว่ามันโดนกระตุกอยู่เรื่อย มันก็เลยไปไม่ได้จริงแล้วมันก็ต้องคอยนึกถึงอยู่เรื่อย สติก็ทำหน้าที่เนี่ยจับดึงตรึงไว้ดึงไว้ดึงไว้ไม่ให้มันหลุดกันไป ทีนี้เรามีไอ้ตัวหลักก็คืออารมณ์หรือสิ่งที่ต้องการสิ่งที่จิตควรจะรับรู้ เราก็ พิจารณาให้ได้ว่าอะไรดีแล้วเราก็มีสติก็คือไป กำกับจิตดึงจิตไว้กับสิ่งนั้นนะให้มันอยู่กับสิ่งนั้น นี่สติ จับไว้ได้ดึงไว้ได้ไม่หลุด ก็แสดงว่าได้ผลแหละ ทีนี้ว่า ถ้าเราต้องการใช้ปัญญาพอสติมันจับสิ่งนั้นได้เราก็เห็นสิ ใช่ไหมเราก็พิจารณาได้ ปัญญามันก็ตา ถ้าสิ่งนั้นไม่ถูกจับไว้ต่อหน้ามันก็ตามก็ไม่เห็นมันลอยไปแหละ นี่พอจับดึงตรึงไว้ เราก็มองเห็นก็คือการทำงานของปัญญาก็เป็นไปได้ ถ้าสติไม่ดึงไว้ไอ้สิ่งนั้นไม่อยู่ต่อหน้า ปัญญาก็มองไม่เห็นพิจารณาอะไรไม่ได้ เนี่ยสติก็เลยมีความสำคัญอย่างเงี้ย หรืออย่างสมาธิก็เหมือนกัน ทำอื่นๆมันสติมันไม่อยู่แล้ว มันก็ทำงานอะไรไม่ได้นะ แล้วล่องลอยไปหมด สติยังเป็นตัวสำคัญท่านจึงเน้นที่บอกว่าสติสัพพัทธปัตติยาสติจำปรารถนาในทุกกรณี ขับรถ สติก็ต้องอยู่กับสิ่งที่เกี่ยวข้องนั่นแหละใช่ไหมไม่งั้นขับรถก็ใจลอยก็จบกัน สติก็จึงเป็นเรื่องที่แม้แต่เดินก็ต้องมีสติ สติหน้าที่ก็ดึงที่ว่า ดึงมันก็มีสองดึง คือ ดึง สิ่งที่ ต้องการในปัจจุบันเนี่ยที่เป็นไปเป็นมาอยู่ ไม่ให้มันหลุดลอยหายไปเสีย เรา กำลังเจริญวิปัสสนา เราก็เอาสติ ดึงอารมณ์นั้นไว้ สิ่งที่เราต้องการให้มันอยู่กันดึงไว้ดึงไว้ นี่เรียกว่าดึงอยู่ต่อหน้าดึงไว้ดึงไว้ไม่ให้หลุดไปดึงไว้ ไอ้นี่มันจะลอยหายไปดึงมันไว้ <laughs> ดึงไว้ก็ให้อยู่กับจิตแล้ว ทีนี้ดึงมา สิ่งนั้นเป็นอดีตไปอยู่ในความจำของเราแหละ ถ้าเราไม่ดึงขึ้นมา มันก็ไม่ปรากฏ ไม่ปรากฏแก่จิต ปัญญาปัญญาพิจารณาทำงานกับมันไม่ได้ จะทำงานกับมันได้ก็ดึงมันขึ้นมาก็คือมีสติ ดึงสิ่งนั้นขึ้นมาเช่นเรื่องที่ผ่านไปแล้วธรรมะที่ได้เรียนไปแล้วนะ หรือได้ฟังอาจารย์บรรยายไปแล้ว มีเรื่องนั้นที่ต้องมาขบคิดพิจารณา มันไปอยู่ในความทรงจำแล้วดึงมันขึ้นมา อย่างนี้เรียกว่าดึงมาสติก็ดึงมาดึงมานี่ก็ระลึกนั่นเองระลึกก็คือ คล้ายๆทวนความจำ ดึงขึ้นมาแล้วก็สิ่งที่ปัจจุบัน จะลอยหายก็ดึงไว้ก็ดึงมาก็ดึงไว้เนี่ยสติ ทำหน้าที่ ใช้ในสองอย่าง ถ้าคนสติดีอ้าวระลึกเรื่องอดีตก็ระลึกได้ดี นะก็เป็นปัจจัยที่จะช่วยให้ความจำดีได้ด้วย แล้วก็ ดึงไว้ก็คือว่า จะช่วยให้ การพิจารณาสิ่งต่างๆเนี่ยได้ผลดีชัดเจน ถ้าสติมันไม่จับสิ่งนั้นไว้มันก็หลุดลอยไปหมดนะ ก็เลยสตินี่เป็นตัวสำคัญ อันนี้ก็พูดบ่อยๆให้ได้ฟังสติสมาธิ สมาธิก็คือว่าจิตของเราเนี่ยอยู่กับสิ่งนั้น ไม่ไปไหนแล้ว ตอนแรกมันยังดึงกันอยู่ ชักเขย่อกันอยู่อ้าวมันจะหลุดก็ดึงมันไว้จะหลุดก็ดึงมันไว้นี่สติ ทีนี้พอมันอยู่เลยเนี่ยเรียกว่าสมาธิ อยู่กับอารมณ์นั้นอยู่กับสิ่งนั้นอยู่กับสิ่งที่ต้องการ ท่านก็เลยอุปมา อาจจะเคยได้ยินแล้วก็ได้คัมภีร์ท่านจะยกตัวอย่างเป็นอุปมาว่า เหมือนกับเราไปเอาวัวป่ามา มันก็จะวิ่งเข้าป่าล่ำไปไม่อยู่ นี่เราจะทำไงให้มันอยู่ เราก็เอาเชือกมาที่ว่า เชือกมาผูกวัวนั้นก็คือจิตของเราไว้กับหลักก็คืออารมณ์ที่ต้องการสิ่งที่ต้องการ นี่มันก็จะไปเรื่อย แต่มันไปไม่ได้ไอ้สติ ก็คือเชือกก็ดึงมันไว้เนี่ยให้มันอยู่กับหลัก ก็เท่ากับเหมือนกับที่เราพูดว่าเตือนจิต เตือนให้มันระลึกถึงสิ่งนั้นอยู่ มันก็ไปไม่ได้พอหลุดไปหน่อยเอ้ากลับมาอีกแล้วหลุดไปหน่อยก็มา ทีนี้พอเรา ชักดึงมันไว้บ่อยๆบ่อยๆมันชักชิน พอชินแล้วต่อไปอยู่ได้ พออยู่ได้เหมือนกับเชื่องแหละ เหมือนกับวัวที่เชื่อง ในที่สุดนอนอยู่ที่โคนหลักนั่นเลย ตอนนี้ก็หมายความว่าวัวนั้นไม่หนีไปไหนแล้วอยู่กับหลักตอนนี้ก็เรียกว่าสมาธิ ไอ้ตัวเชือกที่ดึงก็ยังทำหน้าที่อยู่แต่ว่า ไม่เด่นชัดหมายว่าคลออยู่ ไม่ได้ทิ้งไปไหนหรอก ถ้าเกิดจะไปเมื่อไหร่ก็เอา <laughs> สติก็มาทำหน้าที่ นี่สมาธิก็ต้องอาศัยสติเป็นตัวนำ เพราะนั้นสติจึงต้องการใช้ในการเจริญสมาธิที่เราเรียกว่าฝ่ายสมถะ ฝ่ายสมถะก็ต้องเริ่มด้วยสติคือเอาสติเนี่ย มาจับอารมณ์นั้นไว้ดึงไว้กับอารมณ์ที่ต้องการ นี่สมถะ นี่ฝ่ายวิปัสสนาก็เป็นเรื่องปัญญา ก็เอาสติมาดึงสิ่งนั้นไว้เพื่อจะให้ปัญญาได้พิจารณาได้ นะเพราะนั้นไม่ว่าสมถะ หรือฝ่ายสมาธิหรือด้านวิปัสสนาฝ่ายปัญญา ต้องอาศัยสติเป็นตัวเริ่มให้ทั้งนั้นเลย สติจึงเป็นตัวสำคัญมาก แล้วเวลาเรา จะพิจารณาอะไรให้ชัดเจน ตอนนี้บางทีสติไม่พอแล้วต้องอาศัยสมาธิเลยนะ คือหมายความว่าสติมันยังอยู่ขั้นดึง บางทีดึงแล้วก็หลุดดึงแล้วก็หลุดนะ บางทีก็หลวมไปพลัดไปหน่อยอะไรต่ออะไรเนี่ย ทีนี้ของบางอย่างเนี่ยพอมีสติพอมันไม่หลุดไปมันก็ ปัญญามันก็ทำงานพอได้ แต่ในบางกรณีเช่นเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนี่ย ถ้าจิต ไม่อยู่กับสิ่งนั้น สนิทพอเนี่ย มันไม่สามารถจะทำงานได้ผล ไม่ชัดเจนปัญญามันต้องการความชัดเจนจะไม่ชัด ก็เลยยกตัวอย่างให้ฟังบ่อยๆนะ เช่นอย่างไง เราจะใช้ปัญญาที่บอกไว้แล้วเปรียบเหมือนลูกตา มองเห็น นี้ เราจะมองเห็นได้สิ่งที่เราจะมองก็ต้องอยู่ต่อหน้า เช่นป้าย หรือแผ่นผ้าอันหนึ่ง อันนี้ ถ้าหากว่าเราปล่อยแผ่นผ้าก็พับลงไปหรือมันก็หลุดลอยหายไป มันก็ไม่อยู่ต่อหน้าที่เราจะเห็น ก็เอาสติเนี่ยมาดึงมาจับมาตรึงไว้ นะ สติก็ดึงไว้ ทีนี้ถ้าเป็นแผ่นผ้าหรือแผ่นป้ายใหญ่ๆเนี่ย ลมพัดไปพัดมามันก็ส่ายใช่ไหมอ้าวสติก็มีแหละแต่มันไม่นิ่ง อันนี้ถ้าภาพนั้น เป็นภาพเขียนหรือเป็นตัวหนังสือใหญ่ๆพอมันอยู่มันไม่หายไปไหนแม้มันจะสั่นจะไหวมัน เอ็นเอียงไปมาบ้างก็อ่านออกมองเห็นใช่ไหมเนี่ยสติพอแล้ว แค่สติก็พอปัญญาทำงานได้ แต่ทีนี้ถ้าเป็นภาพรายละเอียด ตัวหนังสือเล็กนิดเดียวล่ะ เนี่ยตอนเนี้ยสติไม่พอแล้ว ไหวนิดเดียวก็อ่านไม่ออกแล้ว ตอนนี้จิตต้องนิ่งเลย จึงต้องการสมาธิ ให้จิตนิ่งสนิท พอจิตนิ่งเนี่ย ปัญญาก็คือเหมือนลูกตามองเห็นชัดเลยใช่ไหม อันนี้ก็คือการที่ว่าทำไมจึงต้องอาศัยสมาธิสติไม่พอ ดังนั้นก็เลยกลายเป็นว่าการเจริญปัญญาก็ต้องอาศัย สมาธิด้วยนะสติไม่พอ ก็มีอุปมาคล้ายๆอย่างนี้ อันนี้ก็มาเล่าให้ฟัง นั้นผู้ที่ปฏิบัติเนี่ย ถ้ามุ่งไปเรื่องของสมถะก็มุ่งที่สมาธิแค่จิตมันอยู่นิ่ง และอยู่นิ่งแล้วตัวเอง ไม่ได้ใช้ปัญญาไม่ใช้ลูกตาดูก็ได้หลับตาเลยใช่ไหมเพียงแต่ว่าให้มันนิ่งสงบ พอมันนิ่งสงบแล้วก็ทีนี้มันก็ ไม่ทุรนทุรายไม่กระวนกระวายก็เลยสบายเอาแค่นี้ นี่เรียกว่าพวกสมถะ หรือจิตมันนิ่งแล้วมันมีกำลัง นะมัน แน่ว จิตนิ่งแน่วไม่ใช่นิ่งอย่างเดียวแน่ว เหมือนอย่างมันไม่ใช่เฉพาะนิ่งนะ เช่นอย่างที่ท่านเปรียบเทียบนะ เหมือนน้ำ เราเอาน้ำถังหนึ่งขึ้นไปบนเนินเขา แล้วเราสาดโครมไม่มีจุดหมาย น้ำก็จัดกระจายไปหายหมด นี้ ถ้าหากว่าเราขุด ท่อทำราง หรือมีท่อ เทน้ำลงในรางในท่อนะน้ำก็ไหลไปทางเดียวก็มีกำลังใช่ไหม ก็เหมือนกับสมาธิ สมาธิเนี่ยจะทำให้ มีกำลัง เพราะมันวิ่ง แน่วไปทางเดียว เพราะฉะนั้นลักษณะของจิตที่เป็นสมาธิเนี่ยจึงมีการเปรียบเทียบ สามประการ หนึ่งก็คือว่า มีกำลัง เหมือนกับน้ำที่ว่าไหลเป็นทางเดียวพุ่งไปมีแรงมาก น้ำน้อยก็แรง แต่ว่าถ้าไม่มีสมาธิน้ำมากสูญเปล่า นะ กระจัดกระจายหมด ก็ทำให้มีพลัง สอง ก็ ทำให้ใส ทำให้เอื้อต่อปัญญา นะ พอมันนิ่ง เหมือนอย่างน้ำที่เราเอามา ไปตักมันเนี่ย จากที่ที่มัน โดนลมพัด กระชอกไปกระชอกมาหรือว่าที่นั้นโคลงเคลงตั้งไม่มั่นเนี่ย พวกโคลนพวกดินพวกอะไรฝุ่นละอองเนี่ยนั้นมันก็ ฟุ้งไปมานะน้ำมันก็ขุ่นมองอะไรในนั้นก็ไม่เห็น นี้พอจิตมันสงบก็เป็นสมาธิก็เหมือนกับน้ำเนี่ยมาตั้งอยู่บนที่มั่นคงนิ่ง น้ำมันก็จะตกตะกอนหมด พอตกตะกอนมันใสมีอะไรในนั้นก็เห็นหมด แล้วจิตที่มัน ไม่มีสมาธิเนี่ยก็เหมือนกับว่า เรามีอารมณ์ต่างๆเข้ามาตลอดเวลาใช่ไหมสิ่งที่ได้ยินสิ่งที่ได้เห็นสิ่งที่นึกคิดอะไรเนี่ย ก็คือไอ้เหมือนกับชิ้นของสิ่งทั้งหลายเหมือนกับไอ้เศษสิ่งต่างๆนะ อยู่ในน้ำ ในภาชนะก็คือจิตของเราเนี่ยใช่ไหม ชิ้นนั้นมาทีชิ้นนี้มาทีวิ่งไปโน่นไอ้ชิ้นนี้วิ่งมานี่จะดูอะไรในนั้นน่ะ เดี๋ยวไอ้ที่นี่มาแวบมึงเห็นแวบเดียวไอ้นี่มาบังซะแล้ว <laughs> แล้วยิ่งชิ้นใหญ่บางทีมาบังซะไม่เห็นเลย อยู่เนี่ย ไม่มีสมาธิ มีแต่ไอ้พวกอารมณ์ต่างๆว่ากันโนเนียพัดไปพัดมาวุ่นไปหมดมองอะไรก็ไม่เห็นชัด นี่พอจิตสมาธินี่ อยู่กับอารมณ์เดียวเลย ไอ้เจ้าที่วิ่งว่องไปมาพล่านนั่น หมดตกตะกอนเลย มันไม่มีชิ้นไหนจะมาบังแล้วนะ จะมองอะไรตอนนี้ก็เห็นชัดไปเลย นี่ก็คือจิตเป็นสมาธิ ก็เหมือนกับน้ำใสใช่ไหมจิตของเราหลายคนเนี่ยจิตมันไม่มีสมาธิ พอนึกเรื่องนี้เดี๋ยวเรื่องนู้นมาใช่ไหม เนี่ยมันก็เหมือนกับไอเศษอะไรอะไรที่วิ่งกันว่อนหมดในภาชนะน้ำมันนะแล้วมันจะไปมองอะไรเห็นชัดเลยก็แวบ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 อยู่เนี่ยนะ พอเป็นสมาธิทีนี้สบายแล้ว ดูอันเดียวเลยต้องการดูอะไรก็ดูอันนั้นแล้วดู หรือไม่ดูอันเดียวละดูทีละอัน <laughs> ดูทีละอันดูทีละอันมันก็ชัดหมดอ่ะ อย่างเงี้ยสมาธิก็เป็นประโยชน์เอื้อต่อปัญญานะ เป็นภาวะที่คล้ายๆน้ำใส นี่สมาธิก็เอื้อต่อปัญญา แล้วก็สมาธิก็อีกอันก็คือสงบ สงบก็ มันไม่มีอะไรวุ่นวายเนี่ยนะ จิตมันก็ไม่เที่ยวพล่านไป มันก็อยู่นิ่งไม่มีอะไรกวนไม่มีอะไรระคายไม่มีอะไรรบกวนมันก็สบาย สงบ สงบก็สุข เลยคนที่มีสมาธิก็ ภาวะหนึ่งก็คือสงบมีความสุข สามอันนี้ต้องมาใช้ให้ได้ ช่วยหนุนกันอย่าไปใช้อันเดียว นะความสงบของจิตก็มาเอื้อ ต่อการที่จิตมันจะได้ ไม่วุ่นวายไม่พลุ่งพล่านมันก็พร้อมที่จะทำงานใช่ไหมถ้าจิตมันพลุ่งพล่านกระวนกระวายมันก็ทำงานไม่ได้ดี นี่จิตมันสงบสบาย แล้วก็มันมีพลังก็ยิ่งทำได้ผล แล้วก็มันใสเอื้อต่อการใช้ปัญญา ตอนนี้สามอันเนี่ยใช้ครบมันก็จะทำงานได้ผลดี แต่นี้ถ้าไปติดกับอันใดอันหนึ่งนะเขวได้ เขว ในทางพุทธศาสนาก็ท่านเน้นปัญญาให้ไอ้สองอันแรกมันเสริมเองถ้าเราต้องการใช้ปัญญา ทีนี้บางคนไม่ไปใช้ประโยชน์ที่มันควรจะได้ ให้พัฒนาชีวิต พอได้สมาธิสงบ จิตสบายมีความสุข นอน <laughs> ก็ขี้เกียจเพราะฉะนั้นจึงบอกว่า สมาธิเป็นพวกเดียวกับความขี้เกียจไงวันนั้นพูดแล้วท่านเตือนไว้ตลอด สมาธิเนี่ยเป็นพวกเดียวกับความคลาน มันเอื้อเนี่ยใช่ไหมพอสบายสงบดีแล้ว ก็เป็นสบายแบบไทยแล้ว <laughs> ใช่ไหมสบายแบบไทยนอนดีกว่า ไม่เอาอะไรแล้วเนี่ย ก็เลยตกอยู่ในความประมาทเพราะนั้นสมาธิท่านจึงต้องให้ระวัง จะทำให้เกียจคร้านทำให้อ่อนแอทำให้ประมาทได้ เอามาใช้ให้ประโยชน์ให้ถูก ก็ไปใช้ว่าเป็นพลังที่นี้บางพวกไปเน้นพลังจิต ก็ออกไปฤทธิปาฏิหาริย์โน่น ไปกันใหญ่อีกนะก็ไปเป็นฤาษีดาบสอะไรไปนั่นนะ ก็ไปเล่นเรื่องฤทธิ์เรื่องปาฏิหาริย์กันไป ทางพุทธศาสนาก็ไม่สนับสนุน ว่าให้เป็นผลพลอยได้แล้วก็พอได้ แต่ว่าให้พัฒนาชีวิตเนี่ยมันอยู่ที่ ให้มันได้ผลทางปัญญา นะทีนี้เรามีอะไรจะใช้ปัญญามันเป็นโอกาสและสมาธิมาก็ใช้ซะนะจะดูอะไรต่ออะไรศึกษาเข้าใจแม้แต่ชีวิตของตัวเองจิตใจของตัวเองตอนเนี้ย ก็จะดูได้จะชัดเจนขึ้นมา เนี่ยตอนนี้ก็โยงเข้ามากับเรื่องที่ว่า จะเข้าใจชีวิตอย่างไรก็ต้องเข้าใจสิ่งที่เป็นอยู่เป็นไปในปัจจุบันนะ ก็อาศัยเนี่ยสมาธิ แล้วก็มา สูงขึ้นไปพัฒนาไม่อยู่แค่สมถะไม่อยู่แค่สมาธิก็ไปสู่วิปัสสนาก็สู่การใช้ปัญญานะ อ้าวก็เลยพูดเรื่อยไป <laughs> มีอะไรไหมครับก็คุยกันไปถามกันไป ถามกันไป ถามกันไป